สวัสดีครับคุณวิเดชใช่ไหมครับ
กำลังพูดครับผมวิเดชครับ
คุณวิเดชครับเรามีภาพที่ได้รับมาเนี่ยนะครับเป็นภาพที่มีปื้นปื้นแดงๆจากสะเก็ดเงินเนี่ยนะครับกระจายตัวอยู่
ครับครับ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะ
ใช่ครับครับ
อันนี้กินเอนไซม์หรือยังครับ
กินไปแล้วกล่องหนึ่งนะครับเนี่ยที่อาการที่เห็นนะครับมันเห่อขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ
ก่อนหน้านั้นมันมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าตอนที่ยังไม่กิน
ก่อนหน้านั้นมันรู้สึกมันจะสงบมันจะไม่แดงขนาดนี้นะครับ
มันขึ้นเต็มเต็มพื้นที่แบบนี้หรือว่า
ใช่ครับขึ้นเต็มพื้นที่แบบนี้แล้วครับ
อ่าฮะเต็มพื้นที่ก็คือเป็นดวงดวงเป็นหนังหนาหนา
แต่ ใช่ครับที่ผมกินนะกล่องแรกอะเจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้ผมกินใช่ไหมวันละสองพอกินหมดกล่องนึงนะครับอาการก็เป็นอย่างเงี้ย
หมดหนึ่งกล่องคือหมดสิบห้าซอง
ใช่ครับ
สิบห้าซองนี้ขึ้นแล้ว
ทีนี้ผมก็เลยโทรไปถามเจ้าหน้าที่เลยครับตอนนี้ว่าทำไมมันเห่อขึ้นมาอย่างนี้เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำให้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 ลดลงให้เหลือวันละซอง
อืม ครับ
พอกล่องที่สองหมดปุ๊บอาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วครับ
อืมก็คือกินไปแค่สามสิบซองดีขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการคุมอาหารอะไรไหมครับ
ต้องคุมอาหารด้วยครับผม
อาหารที่คุมนี่คือหลีกเลี่ยงอะไรครับ
หลีกเลี่ยงพวกดองๆทั้งหมดนะครับ
ของหมักของดองเหล้าเบียร์
ของมึนเมาใช่ครับนอนหัวค่ำ
อืม
ไม่เกินสามทุ่มครึ่ง
ครับ
ผมจะปฏิบัติแบบนี้ครับ
ปฏิบัติต่อเนื่องมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนสองเดือน
ใช่ครับเดือนกว่าสองเดือนครับ
ก็ทานกล่องที่สาม
ตอนนี้กำลังเริ่มกล่องที่สี่
เพิ่งจะเริ่มกล่องที่สี่กล่องสามเพิ่งหมด
ใช่ครับเพิ่งหมดไปครับ
สี่สิบห้าซองนะครับจากแบบนี้กลายเป็นแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็ที่ผมบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือที่ขานั่นแหละครับที่ขาก็ยังมีร่องรอยอยู่
ผมเห็นแต่ที่ท้องเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับที่ที่ขาผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดู
มันไม่มีแล้วอ่ะคุณวิเดชมันไม่มีแล้วอ่ะมันเกลี้ยงไปเลยอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าที่ตามลำตัวผมเนี่ยมันมันหายหมดแล้วครับสิบกว่าปีนะครับผมอ่ะผมเป็นตั้งแต่อายุสามสิบกว่า
สิบกว่าปีครับ เป็นมาสิบกว่าปีครับแต่ว่าแกใช้เวลารักษาเนี่ยนะครับเพียงแค่สี่สิบห้าวัน
ผิวแบบนี้ไม่เห็นตั้งนานแล้วครับ
ผิวแบบนี้ไม่เห็นมาตั้งนานแล้วเขาจะนึกว่าคุณไปกินสเตียรอยด์มาแล้วมันกดอาการ
คือ ผมโทรโทรไปถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าผมจะกินยาที่โรงพยาบาลควบไปด้วยนี่ได้ไหมเขาก็แนะนำดีนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทานเจนิฟูดแล้วเนี่ยก็ให้เลิกยาที่โรงพยาบาลไปเลยเขาบอกอย่างนี้นะครับนี่ผมก็ไม่ได้ทานยาโรงพยาบาลตั้งแต่ผมทานเจนิฟูดมานี่ผมไม่ได้ทานของโรงพยาบาลเลยนะครับ
อ่า ครับ แล้วรู้สึกยังไงฮะที่ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปครับมีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันก็ทักว่าหน้าดูไม่แดงเหมือนแต่ก่อนเขาบอกหน้าใสขึ้นกว่าเก่าไอ้แดงที่แดงๆมันก็มันมันก็ไม่มีแล้วไง
ครับ ครับ ก็อยากจะให้ คุณวิเดชช่วยให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับผม ครับอยากให้ลองเปิดใจนิดนึงก่อนหน้านั้นเรารักษาอะไรมาบ้างนะครับทั้งกินยาฉีดยาแม้กระทั่งฉายแสงนะครับบางคนอ่ะยังทำมาแล้วนะครับ
ครับ อืม
แล้วทำไมเราจะเปิดใจกับเจนิฟู้ดไม่ได้นะครับลองเปิดใจดูครับแล้วคุณจะเจอกับสิ่งที่ผมเจออยู่ตอนนี้เป็นกำลังใจให้นะครับ
อืม ขอบพระคุณมากเลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หายร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่แล้วนะครับ ช่วยส่งมาให้ดูอีกสักเที่ยวหนึ่งนะ
แน่นอนครับแน่นอนครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ
อ่า โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณวิเดชครับ
ครับเช่นกันนะครับเช่นกันนะครับ
ขอบพระคุณฮะ
เจนิฟู้ดสู้เคียงข้างคุณทุกปัญหาสุขภาพ